โอ้เด้เด้สี่ห้าตัว เฮ้ย บินออกมาเลย อยู่นี่ตอนกูย่างไปตัวหนึ่งออกอยู่หั่นแหละกูย่างฮอดนี่มันพรึดออกไปเลย เด้แถมมันสินอนแถว พอมันอันนั้นเนาะทุกคน กับ ตอนค่ำได้แต่ว่า สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็นกมาตอนค่ำอีกแล้วตอนหัวแรงเลยดิเนี่ยนะ พูดทุกคน โอ้ ตอนนี้เห็นสองตัว ลองเบิ่งเขาเกาะนกทางหลังป่ามันเก่าเนาะเด้เด้เฮิงพุ่นปลายไม้พุ่น เขาว่านกห้องห้องบักคึกๆนึงเนาะปิ๊เปี้ยวปิ๊เปี้ยว ออกมาเบิ่งเลย โอ้สามเห็นสามตัวแล้วทุกคนตอนนี้พุ่น ไปก็เวียไม่เกตพุ่นเนาะ โดดๆมันมาเท่าหนึ่งนกทางนี้ นกน้อยห้องห้อง เขาว่าโอ้ยมันนกมาบ่วะ โอ้เด้เด้สี่ห้าตัว ห้าตัวไปเลย ไปแล้วทุกคน บินไปพุ่นเลย ห้า เออ มีห้าตัวเนาะ เออเด้เด้จับแถวสุมไผ่นี่ปลายไผ่ นี่ ปลายไผ่ตัวหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วไปกกพุ่นละ กกไม้ใหญ่พุ่นละ ห้องแท้ห้องว่าเนาะนก ตอนนี้ไปอยู่กกไม้ใหญ่พุ่นเลย เด้เด้เด้บินแล้วบินลงมาแล้วลงมาแล้วเออ จับเกาะเก่าเนี่ยเกาะบางเก่ามือนั้นเนาะเด้เด้ลงไปแล้วทุกคนลงไปแล้ว เออตัวนี้คือว่าห่างบุมีเนาะ ถ้าลุ้นนำกันเบิ่งทุกคนลงมาแล้วตัวหนึ่งตอนนี้เห็นมีห้าตัวนก เด้เด้เด้มาแล้วมาแล้ว เด้เด้หุมลงแล้วหุมลงแล้วหุมลงแล้วทุกคน อ้าวลุ้นเบิ่งบอนมือนั้นแหละคุณ หุมลงแล้วหุมแล้ว โอ้หุมลงหมดแล้วทุกคน ถ้าลุ้นเบิ่งพุ่น โอ้ยกายได้หาตัวทั้งหมดนี่เจ็ดแปดตัวพุ่นแหละทุกคน พุ่นยุ่มยามยุ่มยามกกไม้อยู่ในอะ ถ้าเบิ่งเนาะ อ๋อบินออกอีกแล้วทุกคน เฮ้ยออกอีกแล้ว โอ้ยบกล้าตูนมะ นี่ออกเลย แต่เบิ่งบางเทื่อมันก็นอนแถวนี้เนาะเดี๋ยวมันสิไปนอนตรงอื่นบ่ สิเจาะเบิ่งเนาะ บินออกไปจับกกไม้อยู่พุ่นทุกคน บ่อยากไปไกลมันหลายมันสิหนีเนาะ ถ้าเบิ่งมันสิ หนีหรือว่ามันสินอนแถวปลาเหล่านี้เนาะ อันนี้ก็นกมารอบแรงเนาะทุกคนจักมาแต่ทางใดอีกมือนี้ก็ ไปอาสิมันยัง มาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ ทางพี่ เดี๋ยวก่อไม้ทางพี่ ว่าตอนนี้ก็ สี่สิบแปด ไกลสี่สิบแปดโมงเลยเนาะ แล้วบินหนีแล้วบ่เรื่องแนวใด โอ้ไปแล้วไปแล้วทุกคน ออกไปแล้ว โอ้ย อุตส่าห์เห็นมันมาเลยเนาะ ที่จับอยู่กกหัน โอ้ว่าเจาะเบิ่งเทื่อมันก็นอนแถวนี้ เห็นมันบินลงหลุมพุ่นเนาะ บินลงทั้งหลุมเนี่ยทุกคน ว่ามันบ่นอนอยู่ปลาเหล่าน้อยนี่เนาะ เมื่อกี้จับกกนี่ ปลาเหล่าต่อนก เมื่อกี้จับอยู่เนี่ย บินเข้าไปหานกเขาเลยบินออกมานี่หมดเนาะ เห็นบินไปแล้วเนี่ย เห็นแล้วเนาะทุกคนอยู่ลุ่มฮะ ถ้าเบิ่งบอลมันสินอนเนาะ ป่ามันต้น เห็นแล้วโหจากอยู่ยอดมันต้น เห็นบอลมันสินอนไปออกก่อนทุกคน จะหน่อยมันหูเนาะเห็น อยู่ป่าฮะป่าลุ่มฮะ เห็นอยู่ป่าเนาะเด็ก เจาะเบิ่งมันก่อน เห็นแล้วทุกคนป่ามันต้นลุ่มฮะ นี่อยู่ลุ่มมันเลยทุกคน เจอบอลมันนอน เอาบินกลับคืนมา บินกลับคืนมาทุกคนนี่ บินขึ้นมาพี่ บินออกมาเลย นี่ นกมันมาสอกบนนอนเนาะ นี่จับอยู่กอขามปลอมเลยทุกคน จนบูบินหนีจากนี่กะ หาสิเจาะเบิ่งเนาะแค่มันหนีไปทางอื่นแล้วก็แล้วเมื่อกี้มันสิลงนอนอยู่นั้นเนาะ โอเคทุกคน ยานมันหนีก็พูดหนึ่งแล้วตอนนี้มันเห็นเฮาเลย เออสินอนกกขามปลอมเนาะนกเฮาก็ยังบ่ได้เอาเข้าเฮือนเนาะบ่ได้ในปก ยังยังห้องอยู่ บินไปแถวพุ่นเลย นกมันวนมาบอนเก้าเลยเนาะ ก่อขามปลอมนี่ นี่เลย เจอลงไปหันเลย หรือว่ามันสินอนน้ำนกเฮาอยู่หันบ่ จะลุ้นเบิ่งเนาะทุกคน พอเจอช่วงแรง นกเฮาก็ยังเกาะไว้ในครับ ไป สิลงไปลาดบนเก้าเนาะบางเทื่อมันไปนอนป่ามันต้นพุ่นเฮาจึงฮู้บนมันนอน โอ้ทุกคน เมื่อกี้เราคิดว่าโบนอนอยู่วังหนึ่งเราไปจอบเบิ่งบินออกตัวหนึ่งแต่ว่าสี่ห้าตัวบินหนีนี่แหละ ไปมาตุ้มต่อเขาก่อน ถ้าเบิ่งตอนแรงเขาจึงมาการเบิ่งเนาะ โอ้นกบกาโดดเด้อ นกบกาโตนลูกซ้ำทุกคนมันมาหลายอยู่ ไปถ้าเบิ่งแมลงเขาจึงเลาะการอีกเนาะทุกคนเอานกไปไว้ก่อนเพราะว่าค่ำเลยตอน อ้าวทุกคนตอนนี้ได้เวลาเนาะ ค่ำเลยฮะ หนูเลย ไปเอาสิไปเยืองเบิ่งนกเนาะ โทรทีมงานเขามาเลย ตัวใหญ่อยู่ว่าหนู นี่เอาบอยมันนอนไปเบิ่งเพราะว่าตอนแรกเขาเยืองไปเพราะว่ามันเออเขาย่างไปมันยังออกตัวหนึ่งเขาระบุกัน
อยู่เบื้องพุ่นบ่
เออมันอยู่ทางทางทางนะ แคมทางไป อยู่แคมทางเลย เพราะว่า จำเบิ่งเนาะทุกคนว่าสิมีบ่เออเดี๋ยวช่วงเนี้ยตอนวันนั้น อยู่นี่ตอนกูย่างไปตัวหนึ่งออกอยู่หั่นแหละกูย่างฮอดนี่มันพรึดออกไปเลย เนี่ยแถมมันสินอนแถวนี้เดี๋ยวอะฝุ่มเนี่ย กับอยู่ลุ่มพุ่นตอนทำอิฐอยู่ลุ่มแล้วตอนที่สองอยู่นี่ คอยเยิงเด้อเนี่ยทุกคนอยู่ฝุ่ม เยิงแบบต่ำไหมมันอยู่มันอยู่เออก้มลงไหมมันอยู่ต่ำเลยนกอ่ะ เออ พอมัน เยิงเบิ่งดีๆเนาะ พอมันอันนั้นเนาะทุกคน กลับไปเบิ่งแจนั้นเนี่ย เถอะ เถอะมันก็นอนหลายกกเนาะ มันรุ่นน้ำกันทุกคนสิเห็นบ่ ตัวหนึ่งเขามามันจะออกที่นี่เนาะตอนว่างหัวแรงอะตอนค่ำเลยแต่ว่า โอ้ทุกคนซอกกับบ่เห็นใช่ไหมเนาะจักมันนอนว่างใด เมื่อยแต่ซอก พอมือแรงเขาเห็นนะ แล้วมัน มันหลอกเฮาบ่ มันตัวเฮาไปอันนั้นบ่ โอ้ยตัวเจี๊ยตัวเจี๊ยทุกคน เจี๊ยเจี๊ย นี่นี่เนี่ยนี่นะเนี่ย เจียเจีย เจียเจียเจีย ไม้มาฟาดดู ยังเบิ่ง หาเบิ่งโตเรากินลำไยเนาะ ไปทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะ